สีสันเมืองไทย
เป็ด วันนี้เราพูดเรื่องเป็ดนะครับเป็นสระเสียงสั้น เราจะไม่พูดเรื่องเปรต <laughs> เพราะเปรตเนี่ยเสียงจะยาวไปนิดนึงแล้วถ้ามีเปรตที่ไหนเนี่ย ยุ่งแล้วก็วุ่นวายคนหนีกันกระเจิดกระเจิงนะครับ เป็ดที่ว่านี้เป็นเป็ดไล่ทุ่งเนาะหลังการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อย คนเลี้ยงเป็ดเนี่ยก็จะต้อนเป็ดลงมาทุ่งให้เก็บกินข้าวเปลือก เก็บกินหอย เป็ด บางฝูงนะครับอันนี้เป็นพันๆตัวคือเขาไล่ลงทุ่งที่เกี่ยวแล้ว และเขาให้เป็ดเนี่ยมันย่ำฟางย่ำอะไรเงี้ยครับ เป็ดก็ไปย่ำฟางทำให้ฟางเละแล้วก็ไม่ต้องเผา แล้วเป็ดก็ยังอะไรนะฮะถ่ายออกมาเป็นประโยชน์กับนาข้าวอีกเป็ดกินอาหารตามทุ่ง มนุษย์ก็จ้องที่จะกินเป็ดนะ <laughs> จะบอกให้ เป็ดดีอ้วนพีนะครับ เชิญเลยมารับไปกิน ท้องทุ่งแดนนี้เป็ดมันเดินกับดิน แล้วเราก็มากินเป็ดกันนะครับ <laughs>
สีสันเมืองไทย